เฮ้ยปาล์มค่าน้ำมันขึ้นอีกแล้วอ่ะ
ฮะ จริงเหรอพี่
พี่นั่งเครียดอะไรกันครับเนี่ย
น้ำมันมันขึ้นอีกแล้วเนี่ยไม่รู้ทำไงดี
ทำไมพี่ไม่ใช้รถไฟฟ้าล่ะเดี๋ยวนี้เขาใช้รถไฟฟ้ากันหมดแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยจริงเหรอไหนขอดูหน่อยดิ
พี่มาเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ไงพี่รถใหม่ผม
เฮ้ยนอนในรถได้ด้วยเหรอ
นอนได้ดิพี่แถมรถไม่ปล่อยควันด้วยนะ
เอ้าอย่างงี้มันเปลืองไฟแย่เลยดิ
พี่ประหยัดมากเลยตกชั่วโมงละหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะ
อย่างงี้ค่าไฟเท่าไหร่เนี่ย
ประหยัดมากพี่ตกกิโลละห้าสิบตังค์เองถ้าพี่ชาร์จไฟบ้าน
อ้าวอย่างงี้ศูนย์บริการเยอะปะเนี่ย
สิ้นปีนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบสาขาแล้วครับพี่
อ้าวแล้วอย่างงี้ตู้ชาร์จพอไหมเนี่ย
ในสิ้นปีนี้นะพี่จะมีตู้ชาร์จมากถึง หนึ่งพัน ที่เลย
อ่ะไม่งี้เราก็มาซื้อกันเลยสิครับ
BYD สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ความจริงแล้วอ่ะผมนี่แหละเป็นเซลล์